คุณรู้หรือไม่ว่า ขณะนี้มีผู้คนนับล้านทั่วโลกกำลังเผชิญกับศัตรูที่มองไม่เห็น ซึ่งกำลังโจมตีไตของพวกเขา เพียงเพราะพวกเขาเป็นโรคเบาหวาน นี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่อาจเป็นตัวคุณเอง หรือคนที่คุณรักที่อยู่ข้างๆ คุณ โรคไตจากเบาหวานไม่เพียงแต่ทำลายร่างกายอย่างเงียบๆ แต่ยังอาจนำไปสู่ภาวะไตวายทำให้ชีวิตต้องพึ่งพาการฟอกไตไปตลอด แต่ที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นคือ คนส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวว่ามีปัญหาจนกว่ามันจะสายเกินไป แล้วเราจะตรวจพบได้อย่างไร และปกป้องไตของเราได้อย่างไร วันนี้เราจะมาค้นพบ 6 สัญญาณเตือนภัยที่คุณห้ามมองข้ามเด็ดขาด พร้อมด้วยวิธีปฏิบัติจริง เพื่อควบคุมและป้องกันภาวะแทรกซ้อนนี้ คุณพร้อมที่จะปกป้องสุขภาพของตัวเองแล้วหรือยัง มาเริ่มกันเลย
ลองถามตัวเองดูครั้งสุดท้ายที่คุณตรวจสุขภาพไตคือเมื่อไหร่ ถ้าคำตอบคือไม่เคยหรือนานมาแล้ว วิดีโอนี้คือสัญญาณเตือนที่คุณต้องการ และอย่าลืมว่าในตอนท้ายของวิดีโอ เราจะมีคำถามท้าทายเพื่อให้คุณตรวจสอบว่าคุณกำลังมองข้ามสัญญาณใดไปหรือไม่ ดูจนจบและฝากคำตอบของคุณไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะ
ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจกันก่อน โรคไตจากเบาหวานคืออะไร นี่คือภาวะแทรกซ้อนร้ายแรงที่เกิดขึ้นเมื่อโรคเบาหวานไม่ได้รับการควบคุมอย่างดี ทำให้หลอดเลือดเล็กๆในไต หรือที่เรียกว่าโกลเมอรูลัสได้รับความเสียหาย ไตของเราเหมือนกับโรงงานกรองที่มีประสิทธิภาพสูง มีหน้าที่กำจัดของเสียและของเหลวส่วนเกินออกจากเลือด แต่เมื่อระดับน้ำตาลในเลือดสูงอย่างต่อเนื่อง หลอดเลือดเล็กๆ เหล่านี้จะตึงเครียดค่อยๆ เสียหาย และสูญเสียความสามารถในการกรองอย่างมีประสิทธิภาพ ผลลัพธ์คืออะไร ของเสียสะสมในร่างกาย ไตเกิดแผลเป็น การทำงานลดลง และในกรณีที่รุนแรง คุณอาจต้องเผชิญกับภาวะไตวายโดยสมบูรณ์
ตอนนี้เราจะเข้าสู่ส่วนที่สำคัญที่สุด คุณจะรู้ได้อย่างไรว่าไตของคุณกำลังตกอยู่ในอันตราย โรคไตจากเบาหวานมักเงียบเป็นเวลานาน แต่ร่างกายมักส่งสัญญาณเตือนออกมา ปัญหาคือสัญญาณเหล่านี้มักถูกมองข้าม เพราะมันดูเหมือนความรำคาญเล็กน้อยเล็กน้อยในชีวิตประจำวัน วันนี้เราจะชี้ให้เห็น 6 สัญญาณที่ชัดเจนเพื่อให้คุณรับรู้และลงมือทำทันที ฟังให้ดี เพราะหนึ่งในสัญญาณเหล่านี้อาจกำลังเกิดขึ้นกับตัวคุณ และนี่คือความท้าทาย เมื่อดูส่วนนี้จบ ลองตรวจสอบตัวเองว่าคุณมีสัญญาณใดในนี้หรือไม่ แล้วแชร์คำตอบของคุณในช่องคอมเมนต์ พร้อมหรือยัง มาเริ่มกันที่ 3 สัญญาณแรก
สัญญาณที่ 1 อาการบวมที่มือ เท้า หรือใบหน้า สัญญาณแรกที่คุณต้องสังเกตคืออาการบวม หรือที่เรียกว่าอาการตัวบวม ซึ่งเกิดขึ้นที่มือ เท้า ข้อเท้า หรือแม้แต่ใบหน้า คุณเคยตื่นนอนตอนเช้าแล้วรู้สึกว่าใบหน้าดูบวม ผิดปกติ หรือรองเท้าคู่โปรดของคุณรู้สึกคับขึ้นหรือไม่ นั่นอาจไม่ใช่แค่เพราะคุณกินเค็มหรือนั่งนานเกินไป เมื่อไตได้รับความเสียหาย มันไม่สามารถกำจัดของเหลวส่วนเกินออกจากร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลคือของเหลวสะสม ทำให้เกิดอาการบวมในส่วนต่างๆ ของร่างกาย
ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ อาการบวมไม่เพียงแต่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายตัว แต่ยังเป็นสัญญาณว่าไตกำลังทำงานหนักเกินไป ถ้าไม่ได้รับการจัดการ ภาวะนี้อาจรุนแรงขึ้น นำไปสู่ปัญหาอย่างความดันโลหิตสูง หรือความเสียหายของหัวใจและหลอดเลือด ต้องทำอะไรเพื่อตรวจสอบ ลองกดเบาๆ บริเวณข้อเท้าหรือหลังมือ ถ้ารอยกดยุบลงและใช้เวลาสักครู่กว่าจะกลับสู่สภาพปกติ นั่นอาจเป็นสัญญาณของอาการบวม จดบันทึกความถี่และระดับของอาการบวม แล้วปรึกษาแพทย์หากอาการนี้เกิดขึ้นต่อเนื่อง คุณสังเกตเห็นว่าร่างกายของคุณมีอาการบวมผิดปกติเมื่อเร็วๆนี้หรือไม่ แชร์ในช่องคอมเมนต์เพื่อให้เราคุยกันต่อ
สัญญาณที่ 2 ปัสสาวะบ่อย โดยเฉพาะตอนกลางคืน สัญญาณที่ 2 คือคุณต้องเข้าห้องน้ำบ่อยขึ้น โดยเฉพาะในตอนกลางคืน คุณเคยตื่นขึ้นมา 2-3 ครั้งเพื่อปัสสาวะ ทั้งที่ไม่ได้ดื่มน้ำมากก่อนเข้านอนหรือไม่ นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนว่าไตของคุณกำลังมีปัญหา เมื่อการทำงานของไตลดลง ความสามารถในการกักเก็บน้ำในปัสสาวะจะได้รับผลกระทบ ทำให้คุณปัสสาวะบ่อยขึ้น โดยเฉพาะในตอนกลางคืน ซึ่งเรียกว่าอาการปัสสาวะกลางคืน ทำไมต้องใส่ใจ อาการปัสสาวะกลางคืนไม่เพียงแต่รบกวนการนอน ทำให้คุณเหนื่อยล้าในวันต่อไป แต่ยังเป็นสัญญาณว่าไตกำลังสูญเสียความสามารถในการควบคุมของเหลว ถ้าไม่ตรวจสอบตั้งแต่เนิ่นๆ ภาวะนี้อาจพัฒนาไปสู่ปัญหาที่ร้ายแรงกว่า เช่น การติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะหรือไตวาย
ลงมือทำทันที ลองจดบันทึกจำนวนครที่คุณปัสสาวะในแต่ละคืนเป็นเวลา1สัปดาห์ ถ้าจำนวนครมากกว่า 1-2 ครั้งบ่อยๆ ให้ไปพบแพทย์เพื่อตรวจการทำงานของไต นอกจากนี้ลดการดื่มน้ำหรือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนในตอนเย็นเพื่อดูว่าอาการดีขึ้นหรือไม่ ความท้าทายสำหรับคุณ คุณมีอาการปัสสาวะกลางคืนบ่อยหรือไม่ ถ้ามี คุณทำอะไรเพื่อปรับปรุง ฝากความเห็นของคุณไว้ เผื่อประสบการณ์ของคุณจะช่วยคนอื่นได้
สัญญาณที่ 3 อ่อนเพลียและขาดสมาธิ สัญญาณที่ 3 คือความรู้สึกอ่อนเพลียนานๆ และมีปัญหาในการจดจ่อกับงานประจำวัน คุณเคยรู้สึกเหมือนสมองของคุณถูกหมอกบัง คิดอะไรไม่ชัดเจน หรือร่างกายอ่อนล้าแม้ว่าจะนอนหลับเพียงพอหรือไม่ นี่ไม่ใช่แค่เพราะความกดดันจากงานหรือนอนไม่พอ เมื่อไตกรองของเสียออกจากเลือดได้ไม่ดี ของเสียจะสะสมในร่างกาย ทำให้คุณรู้สึกหมดแรงและขาดสมาธิ
ทำไมถึงอันตราย ความอ่อนเพลียที่ยาวนานไม่เพียงแต่กระทบต่อประสิทธิภาพในการทำงาน แต่ยังเป็นสัญญาณว่าร่างกายกำลังรับภาระหนักเกินไป ถ้าไม่จัดการ ภาวะนี้อาจนำไปสู่ภาวะโลหิตจาง ซึ่งเป็นภาวะแทรกซ้อนที่พบบ่อยของโรคไตจากเบาหวาน ทำให้คุณยิ่งอ่อนแอลง
วิธีตรวจสอบและลงมือทำ ติดตามระดับพลังงานของคุณในช่วง 2-3 สัปดาห์ ถ้าความอ่อนเพลียไม่ดีขึ้นแม้ว่าจะพักผ่อนเพียงพอ ให้ขอให้แพทย์ตรวจเลือด เพื่อประเมินการทำงานของไตและระดับฮีโมโกลบิน พร้อมกันนี้เสริมอาหารที่มีธาตุเหล็ก เช่น ผักใบเขียวหรือเนื้อแดงในปริมาณที่เหมาะสม เพื่อสนับสนุนร่างกาย คุณรู้สึกอ่อนเพลียบ่อยๆ แม้ว่าจะไม่ได้ทำงานหนักหรือไม่ แชร์ความรู้สึกของคุณและวิธีที่คุณรับมือในช่องคอมเมนต์
สัญญาณ 3 อย่างแรกอาการบวม ปัสสาวะกลางคืน และความอ่อนเพลียได้แสดงให้เราเห็นว่าไตอาจกำลังร้องขอความช่วยเหลืออย่างไร แต่อย่าหยุดแค่นี้ ในส่วนต่อไป เราจะเปิดเผยสัญญาณอีก 3 อย่าง รวมถึงอาการที่น่าประหลาดใจที่คุณอาจสับสนกับปัญหาสุขภาพอื่นๆ นอกจากนี้เราจะแชร์วิธีง่ายๆ แต่ได้ผลเพื่อควบคุมโรคเบาหวานและปกป้องไตที่บ้าน คุณคิดว่าตัวเองกำลังมองข้ามสัญญาณใดในนี้หรือไม่ ติดตามต่อและฝากการคาดเดาของคุณไว้ในช่องคอมเมนต์
สัญญาณที่ 4 ความดันโลหิตสูงผิดปกติ สัญญาณที่ 4 คือความดันโลหิตสูงผิดปกติ โดยเฉพาะถ้าคุณไม่มีประวัติความดันโลหิตสูง คุณเคยรู้สึกเวียนหัว ปวดหัว หรือวัดความดันโลหิตแล้วพบว่าค่าสูงกว่าปกติโดยไม่ทราบสาเหตุหรือไม่ นี่อาจเป็นสัญญาณว่าไตกำลังมีปัญหา เมื่อไตได้รับความเสียหายจากเบาหวาน มันไม่สามารถควบคุมความดันโลหิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในขณะเดียวกัน ความดันโลหิตสูงยังเพิ่มแรงกดดันต่อหลอดเลือดในไต สร้างวงจรอันตรายที่ทำให้ไตเสียหายหนักขึ้น
ทำไมถึงน่ากังวล ความดันโลหิตสูงไม่เพียงแต่ทำร้ายไต แต่ยังเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมอง กล้ามเนื้อหัวใจตาย และปัญหาหัวใจและหลอดเลือดอื่นๆ ถ้าคุณเป็นโรคเบาหวาน การควบคุมความดันโลหิตคือปัจจัยสำคัญเพื่อปกป้องทั้งไตและร่างกาย ลงมือทำทันที ถ้าคุณมีเครื่องวัดความดันโลหิตที่บ้านให้วัดอย่างน้อยวันละ2 ครั้ง เช้าและเย็น เป็นเวลา1 สัปดาห์ จดบันทึกผลและเปรียบเทียบกับค่าปกติ ต่ำกว่า 120/80 มม.ปรอท ถ้าความดันโลหิตสูงเกิน 130/80 มิลลิเมตรปรอทบ่อยๆ ให้พบแพทย์ทันที นอกจากนี้ลดการกินเค็ม ออกกำลังกายเบาๆ เช่น เดิน 30 นาทีต่อวัน และหลีกเลี่ยงความเครียดเพื่อช่วยรักษาความดันโลหิตให้คงที่ คุณวัดความดันโลหิตบ่อยแค่ไหน ถ้าวัด ค่าล่าสุดของคุณคือเท่าไหร่ แชร์เพื่อให้เราแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน
สัญญาณที่ 5 เบื่ออาหารหรือคลื่นไส้ สัญญาณที่ 5 คือคุณรู้สึกไม่อยากกินอาหาร เบื่ออาหาร หรือแม้แต่คลื่นไส้หลังกิน คุณเคยคิดว่าตัวเองแค่เลือกกิน หรือมีปัญหาทางเดินอาหารหรือไม่ อย่าประมาท เมื่อไตไม่สามารถกรองของเสียได้ ของเสียจะสะสมในเลือด ส่งผลกระทบต่อระบบย่อยอาหาร ทำให้คุณเบื่ออาหาร รู้สึกไม่สบายท้อง หรือแม้แต่คลื่นไส้บ่อยๆ
ทำไมต้องใส่ใจ การเบื่ออาหารนานๆ อาจนำไปสู่การขาดสารอาหาร ทำให้ร่างกายอ่อนแอและต้านทานโรคได้ยากขึ้น นอกจากนี้นี่คือสัญญาณว่าไตกำลังรับภาระหนักเกินไป ต้องได้รับการตรวจสอบทันทีเพื่อป้องกันความเสียหายที่รุนแรงขึ้น
วิธีตรวจสอบและลงมือทำ ติดตามว่าคุณเบื่ออาหารต่อเนื่องเกิน1สัปดาห์หรือไม่ หรือรู้สึกคลื่นไส้หลังมื้ออาหารหรือไม่ ถ้ามีให้ไปพบแพทย์เพื่อตรวจการทำงานของไตผ่านการตรวจเลือดหรือปัสสาวะ ในระหว่างรอตรวจ ลองกินอาหารมื้อเล็กๆ ที่ย่อยง่าย เช่น โจ๊กหรือซุป และหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูงเพื่อลดภาระให้ร่างกาย ความท้าทายสำหรับคุณ คุณสังเกตว่าตัวเองกินน้อยลงหรือคลื่นไส้เมื่อเร็วๆนี้หรือไม่ แชร์เรื่องราวของคุณในช่องคอมเมนต์ เผื่อคุณจะได้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์จากชุมชน
สัญญาณที่ 6 คันผิวหรือผื่นผิดปกติ สัญญาณสุดท้ายแต่สำคัญไม่แพ้กัน คืออาการคันผิวนานๆ หรือมีผื่นที่ไม่ทราบสาเหตุ คุณเคยรู้สึกว่าผิวของคุณคัน โดยเฉพาะที่มือ เท้า หรือหลัง ทั้งที่ไม่แพ้อะไรหรือถูกแมลงกัดหรือไม่ นี่อาจเป็นสัญญาณว่าไตกำลังร้องขอความช่วยเหลือ เมื่อการทำงานของไตลดลง ฟอสฟอรัสและของเสียจะสะสมในเลือด ทำให้ผิวระคายเคืองและเกิดอาการคันหรือผื่น
ทำไมถึงอันตราย อาการคันผิวไม่เพียงแต่ทำให้รู้สึกไม่สบาย แต่ยังเป็นสัญญาณว่าร่างกายกำลังถูกพิษจากภายใน เพราะไตไม่สามารถทำหน้าที่ได้ดี ถ้าไม่จัดการ ภาวะนี้อาจนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนร้ายแรง เช่น การติดเชื้อที่ผิวหนัง หรือความเสียหายของอวัยวะภายใน
ลงมือทำทันที ถ้าคุณมีอาการคันผิวนานเกิน 2-3 วัน ให้ตรวจว่ามีอาการอื่นร่วมด้วย เช่น บวมหรืออ่อนเพลียหรือไม่ พบแพทย์เพื่อตรวจเลือด โดยเฉพาะระดับฟอสฟอรัสและครีอะตินีนในระหว่างรอดูแลผิวให้สะอาด หลีกเลี่ยงการเกาแรงๆ และใช้ครีมบำรุงผิวที่ไม่มีกลิ่นเพื่อลดการระคายเคือง คุณเคยมีอาการคันผิวโดยไม่ทราบสาเหตุหรือไม่ คุณทำอะไรเพื่อบรรเทาอาการคัน แชร์เคล็ดลับของคุณในช่องคอมเมนต์เพื่อช่วยคนอื่นด้วย
นี่คือ 6 สัญญาณเตือนภัย อาการบวม ปัสสาวะกลางคืน อ่อนเพลีย ความดันโลหิตสูง เบื่ออาหาร และคันผิว สัญญาณเหล่านี้เหมือนธงแดงที่ร่างกายยกขึ้นเพื่อเตือนคุณ แต่การรับรู้สัญญาณเป็นเพียงก้าวแรกเท่านั้น เราจะควบคุมโรคเบาหวานและปกป้องไตจากภาวะแทรกซ้อนได้อย่างไร ในส่วนต่อไป เราจะแชร์ขั้นตอนที่ชัดเจนและทำได้ง่ายๆ ที่บ้าน เพื่อให้คุณรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ลดภาระให้ไต และมีชีวิตที่แข็งแรงขึ้น คุณคิดว่าตัวเองพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงนิสัยเพื่อปกป้องสุขภาพแล้วหรือยัง ติดตามต่อและฝากความคิดของคุณไว้ในช่องคอมเมนต์
เราผ่านการเดินทางที่สำคัญมาแล้ว จากการรับรู้ 6 สัญญาณเตือนภัยของโรคไตจากเบาหวาน สุขภาพของคุณไม่ใช่สิ่งที่ควรเสี่ยง และวันนี้คุณมีเครื่องมือในมือเพื่อเปลี่ยนแปลง จำไว้ว่าทุกก้าวเล็กๆที่คุณทำ ตั้งแต่การวัดน้ำตาลในเลือด ลดเกลือไปจนถึงการตรวจสุขภาพเป็นประจำ ล้วนเป็นของขวัญที่คุณมอบให้ตัวเองและคนที่คุณรัก
ตอนนี้เราอยากท้าทายคุณจาก 6 สัญญาณที่เราคุยกัน คุณสังเกตเห็นว่าตัวเองมีสัญญาณใดบ้าง ฝากคำตอบของคุณไว้ในช่องคอมเมนต์ เพราะการแชร์ของคุณไม่เพียงช่วยให้คุณมุ่งมั่นกับตัวเอง แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นนับพัน
ถ้าคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ กดปุ่มไลค์เพื่อสนับสนุนเรา แชร์วิดีโอนี้ให้คนที่คุณรัก เพื่อให้พวกเขารู้วิธีปกป้องสุขภาพ และอย่าลืม subscribe ช่องของเราเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพที่ใช้ได้จริงอื่นๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับวิดีโอใหม่ล่าสุดด้วยนะ ร่วมกันเราจะสร้างชีวิตที่แข็งแรงขึ้น วันละก้าวไว้เจอกันในวิดีโอหน้า